มาจ้า วันนี้เรามาทำกับข้าวเมนูง่ายๆเลยนะคะ คือผัดแตง อ่า เริ่มต้นกับผัดค่ะ ผัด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 ไป ผัดไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ามันควันมันจะขึ้นหน้ากล้อง อ่า ผัดไป ผัดไป ผัดไปเรื่อยๆ อ่า ใส่น้ำตาล อุ้ย เยอะไปไหม เบาหวานถามหาแน่นอน อ่า ผัด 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 ใครชอบรสชาติยังไงก็ผัดไป ผัด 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 แล้วก็ผัด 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 อืม รู้สึกจะชิ้นใหญ่ ไม่เป็นไร อ่า ใส่ไข่ไป สามฟอง อ่ะ ตีสักทีสิ ตีสักทีสิ อ่า ตี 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 ให้มันแตก อ่า ตีไป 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 บริหารข้อมือไป อ่า ผัด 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 ติดขอบ ติดขอบนิดหน่อย ติดขอบแล้ว ไม่ละ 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 อ่า เร็วๆเข้า เร็วๆเข้า ผัดเร็วๆ อ่า เสร็จเรียบร้อย